เสี่ยแป้งอยู่ไหน ประชาชนเชื่อใครระหว่างแป้งกับตำรวจอัยการ การสอบสวนคดีใหม่เพื่อให้เกิดความยุติธรรมจะทำได้อย่างไร แป้งควรมอบตัวหรือไม่
ผมประเมินว่าเขาไม่น่าจะอยู่เมืองไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาจึงกล้าที่จะ ทำคลิปเปิดเผยตัว
ค่ะ
นะครับก็ดูตามคลิปเขาก็ชิวๆนะโดยเฉพาะคลิปแรก
ไม่น่าจะอยู่ไทย
ใช่ถ้าอยู่ไทยก็อันตรายนะ
ค่ะพี่รุธมองว่าสิ่งที่เสี่ยแป้งพูดเนี่ยมีความจริงอยู่แค่ไหน
ก็ผมว่า 99 อ่ะจริง
เชื่อ 99% ว่าจริง
ไม่ใช่ทั้งปวงเนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญ
หัวใจหลักๆใน 99% เนี่ยไม่คลาดเคลื่อนหรอก
ก็เขาบอกว่าคนผู้นี้ร่วมกระทำผิดกับเขาอะ
ค่ะ
เอานี่หัวใจหลักนะ
ค่ะ
ประเด็นหลัก
ค่ะ
อื่นๆมันเป็นรายละเอียดซึ่งอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อน
รายละเอียดให้อีกสัก 1% ที่มันอาจจะคลาดเค่ลื่อนไปนะคะ
ใช ใช่ใช่ใช่มันเป็นไปได้อยู่แล้ว <laughs> พูดตรงไปตรงมาเลยนะฮะไม่ต้องอ้อมค้อมว่าตำรวจชุดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้กันทั้งประเทศ
ฮะ
จับแล้วรีดทรัพย์
อีกอันคือที่เสี่ยแป้งแฉก็คือเขาถูกทั้งตำรวจทั้งอัยการนี่เรียกรับเงิน 500,000 กว่าบาทแลกกับการปล่อยตัวแลกกับการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยตรงนี้ล่ะคะมันจะแก้ปัญหายังไงถ้ามันจริง
มัน
มันเลื้อรังมานานกับปัญหาลักษณะแบบนี้
ใช่ก็ต้องฟังเขาเดี๋ยวอย่าไปคิดว่าเขาเป็นผู้ต้องหาแล้วก็สิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องเท็จเป็นเรื่องอะไรต่างก็ต้องพิสูจน์ความจริงทุกคนมีสิทธิ์จะเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถูกรีดเขาแม้เขาเป็นผู้ต้องหาคดีอื่นแต่เขาถูกรีดทรัพย์ ก็ใครกระทำความผิดก็ต้องขนขวายหาพยานหลักฐาน
ค่ะงั้นคลิปที่เสี่ยแป้งออกมาแฉต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยในทางตำรวจมองว่าสามารถจะเป็นน้ำหนักที่จะถือเป็นพยานหลักฐานใหม่ในคดีจนนำไปสู่การสอบสวนใหม่ได้ไหมคะ
ถ้าเป็นผมผมจะพิจารณาเป็นหลักฐานใหม่แต่เขาจะถือว่าโอ้ในแป้งไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่เนี่ย
อยู่ที่ดุลพินิจ
มันเคยพูด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาคือเขาจะตีว่าอะไรที่เคยสอบคนนี้มาแล้วเนี่ยถ้าคนนี้พูดแล้วมันไม่เรื่องใหม่ละ
ค่ะ อ๋อดูที่ตัวบุคคลด้วย
แต่ความจริงอะประเด็นมันใหม่สิ
คิดว่าในกระบวนการยุติธรรมคิดว่าในคุกตอนนี้มีแบบเสี่ยแป้งอีกไหมหรือมากน้อยขนาดไหน
ผมว่าเยอะนะประมาณ 20-30%
พี่ 30% ของคนที่ต้องขังอยู่ตอนนี้
คน 20-30% ใช่ ใช่คนที่ไม่ได้กระทำผิดจริงนะฮะโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อก่อนนู้นน่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะตำรวจยัดยาอะไรต่างๆเนี่ยสู้ยังไงตำรวจ5คน
ค่ะ ค่ะ
ศาลบอกว่าตำรวจเป็นเจ้าพนักงานของรัฐไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองมาก่อนมันไม่มีเหตุที่เขาจะ
ค่ะ
มายัดยาให้คุณ บางทีก็รับสารภาพไปทั้งที่ไม่ทำผิดแต่ก็มีประวัตินะ
ค่ะ
ใช่มีประวัติฉันเคยเสพยาค้ายาแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ของฉันน่ะ
ค่ะ อืม
จะสู้ยังไงคุณแจ็คว่าจะสู้ยังไง
กลายเป็นว่าความที่เคยทำผิดมามันไม่มีน้ำหนักเท่ากับคนที่อยู่ในเครื่องแบบ
ใช่ใช่
กลายเป็นว่าโจรใส่สูทอาจจะหลุดออกมาอยู่ข้างนอกซะเยอะและไอ้ 20-30% คือแพะ
ใช่ใช่
โอ้โหโอกาสที่จะเกิดการสอบสวนใหม่ในคดีเสี่ยแป้งเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน
มันยากมากเลยนะฮะดูจากบรรยากาศนะเพราะว่าผู้มีอำนาจเนี่ยนะฮะคือคนที่จะสอบสวนได้คือผบตร.แล้วก็หัวหน้าพนักงานสอบสวนแต่หัวหน้าพนักงานสอบสวนคงไม่ทำเองก็ต้องมองดูผบตร.ว่าจะเอายังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอัยการเริ่มไม่ได้นะฮะเพราะว่าการสั่งคดีสั่งไม่ฟ้องไปแล้วมันก็อยู่ที่ตำรวจแล้ว
ค่ะ มันต้องไปเริ่มที่ต้นน้ำก่อนคือชั้นสอบสวนคือตำรวจ
ตำรวจนะฮะ ใช่ครับสอบสวนแล้วก็ไปส่งอัยการถ้าเห็นว่ามันเป็นพยานหลักฐานใหม่
ซึ่ง พี่วิรุธมองว่ายากมาก
ก็ยังไม่เห็นใคร รับเลยว่าน่าจะสอบสวนใหม่
ถ้าจะมีใครสักคนสั่งต้องเป็นนายกรัฐมนตรีหรือ
ตอนนายกคงส่งสัญญาณแม้ที่ผบ.ตร.ให้เกิดว่าให้ความเป็นธรรมกับเขา
ผบ. ตร. ค่ะทีนี้
ความเป็นธรรมไม่ใช่ว่าตัวเขาเสี่ยแป้งนะ
ค่ะ
หมายความว่าคนอื่นด้วย
ค่ะถ้าเจ้าตัวยังอยู่ข้างนอกเนี่ย โอกาสจะถูกตัดตอนอาจจะเกิดขึ้นไหมคะ
อยู่นอกหมายว่าถ้านอกประเทศก็จะปลอดภัยระดับหนึ่ง
ไม่แน่อ๋อแต่คืออยู่นอกคุกอันนี้เราพูดถึงอยู่นอกคุกแล้วกัน
ถ้าอยู่นอกคุกก็อยู่ประเทศไทยเนี่ยก็ยังอันตรายมาก
โอ้
อันตรายมาก
อันตรายมาก ที่อาจจะไม่ได้พูดอีก
ใช่ครับเพราะว่าการปฏิบัติการในการเข้าจับนะฮะสืบคือค้นไปเรื่อยๆจับนะฮะบุกเข้าไปจับเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ตัวเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเขายกมือยอมแพ้เนี่ยเขาจะตายไหม
ค่ะ อืม
ต่อให้เขายกมือยอมแพ้ถอดเสื้อผ้า
อืม
<laughs> นุ่งผ้าขาวม้าเนี่ย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็อาจจะยังตายอยู่ก็ได้ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะแต่ที่ถ้าให้พี่วิรุธแนะนะให้พี่วิรุธแนะว่าถ้าเป็นเสี่ยแป้งเนี่ยควรจะดำเนินการยังไงต่อเพื่อให้ได้รับความยุติธรรมจริงๆ
ผมว่าต้องปล่อยคลิปออกมาเรื่อยๆ และพูดพยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของการสอบสวนใหม่ให้เกิดการสอบสวนใหม่ถึงแม้จะตีความว่าตัวเขาเนี่ยคือถูกสอบสวนมาแล้วก็ตามนะแต่สิ่งที่เขาพูดมาเป็นข้อมูลน่ะมันเป็นหลักฐานใหม่
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมว่าการไปวินิจฉัยว่าพยานปากนี้เคยให้การแล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณพูดไม่ใหม่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ต้องมีแล้วมาตรา147อ่ะ
ค่ะ งั้นแปลว่าระหว่างนี้ไม่รู้จะมอบตัวไม่มอบตัวมีหลักฐานอะไรที่คิดว่ายังมียังเก็บไว้อยู่รีบอย่าอั้น
รีบปล่อยมาแล้วอย่าไปนอกประเด็นอื่น